มึงเล่นดิ เธอ เคยรู้ไหม อ่ะกูร้องถูกแล้วอ่ะ
เอาเหรอก็ถูกแล้วงั้นเราตอบเจอ
ขอเปิดเนื้อร้องดีกว่า พี่พาวช่วยร้องดิ
แม่เขายังเปียโนผมซื้อมา15,000
อืม
ได้เล่นอยู่5 บาท
อืม
เขาไปแย่งเล่นหมดเลยได้เล่นอยู่5 บาท
อืม
พี่ว่าเราเพลงเล่นเพลงนี้ดีกว่า
ไม่
เอาเป็นของมึงแล้วอ่ะ
ตำนานห้องส้ม
อ๋อตอนนั้นห้องส้มเหรอ ของพี่บอกว่าเพิ่งซื้อมา
เป็นยังไงอ่ะ
สบตา เรารู้จัก
ร้องไง
เธอ เคยรู้บ้างไหม ไม่เคยรู้ว่าเคยรู้ไหมว่าใครเธอมาช่วยกันร้องสิ
ก็รอดิเพลงอะไรอะ
เฝ้ามองตามแต่เธอ ไปทุกแห่ง เฮ้ย เห็นเงาในตาฉันไหม
อ่ะเป็นอีกคีย์หนึ่งแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวกูเปิดคีย์ให้มา ได้ไหม อุ้ย ได้ไหม อยู่ไหนแล้วร้องด้วย
คนละคีย์ อะไรอ่ะ เคยรู้ไหมว่า
ใคร เฝ้ามองตามแต่เธอไปทุกแห่ง เก็บเธอเป็นแรง
ทำไมต่ำยัง
พี่พร้อมร้องได้ไหม
ให้ใจทุกวันเก็บไว้มานาน
จากวันนั้น
หา
ที่เธอได้เจอกับฉัน
ไป
ไม่ว่าเธอ
ให้รู้ว่า รู้ไหม
ไม่มั่วนะ
ตอนนี้เธอเป็นอย่างไ
ไหนลองแกะสดดิ
เออ
ร เธอจากไปไม่ลาสักคำแต่ว่าไม่ได้เล่นเพลงเลยนะ
คนละเพลงกันเหรอโอเค
เออเอาไป
ได้
โอ้โห ส่องแล้วเสียงหลงเลยอ่ะ ไป ไปยังไง
ถึงไหนแล้วบอกด้วย
เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า ยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวัน
ดูคอร์ดดีๆเลย
อยากก็
กอดเธอไว้ให้มันไม่เหงา ให้ยัง
ให้คำว่ารัก
ซูมได้ซูม
ยังคง
ซูมได้คน
เหมือนเดิม
เฮ้ย
มันชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงอะไรพี่พร้อม
ถ้าเราได้พบกัน
อีก ถ้าเราได้พบกันอีก ใช้นี่ด้วย
อ๋อ
นี่
ถ้า
เขาบอกว่าหนูเพิ่งร้องในห้องน้ำเมื่อกี้เลยค่ะ
จางหายไป
เดิมไม่เคย
นี่เปิดให้ละ อ่ะ
หาย เหมือนเดิมไม่เคย
ไหน
อ่ะพี่พร้อมเตรียมร้อง
ไม่
แม้นานเท่าไร
ฉันยอม
เธอมา เสมอ ยังคงยิ้ม ให้ความรู้
ไป
ปักผักเลย
ลูกเราจะเก็บไว้ไหม
ตอนนี้เรา
โยนทิ้ง
ไป แต่ที่ดีที่เคย
หายไป
หายไป ลองว่าอะไรต่อ
เธอเคยลองนึกถึงมัน
ลืมแล้ว บ้างไหม ได้เจอ
กันอีกสัก อยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้ม
ให้ฉันหรือเปล่า
ถ้าหากได้เจอ
เจอกัน
อีกสักครั้ง
อยาก
ขอ กอด
เธอไว้ให้มันมาเก่า
ให้
คำว่าเรา เหมือนเดิมไม่เคยจางหาย เหมือนเดิมไม่เคยจางหาย เหมือนเดิมไม่เคยจาง
แม้นานเท่าไร
ฉันยอม
มันไม่ใช่นี่ ต้องเป็นฟ้าและท้องทะเลต้องจากกัน
มึงให้มันจบไหม
อ่า
เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปเลย
ฟ้าและท้องทะเล
อ่า เป็นเมเล่เหรอ
เออเมเล่ได้ไหม
เมเล่อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองแล้วเธอก็เล่นไปเรื่อยๆ
จริงเหรอ่ะ
เออเหมือนกีตาร์
คอร์ดอะไรดิ
คอร์ด basic
ไม่คอร์ด basic
เธอเล่นมาเดี๋ยวฉันจะลอง อ่ะ
อันนี้เพลงอะไร
ได้แต่ตั้งคำถาม
ได้ได้
ได้
อ่ะ
ทดสอบความสามารถ
ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้ง
โอ๊ย ถ้าเกิดดีต้องไป
ได้แต่ตั้งความหวัง
ถามแต่ไม่กล้า ถามเธอ
สักครั้ง ได้แต่ตั้งความหวังอย่างในหัวใจ
ได้
ที่จริงแค่อยากรู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันไหม
ฉันไหม
เออ
ยาก
เอางี้เธอเล่นไปเลยเดี๋ยวฉันจะลองให้เข้าจบ
เอออ่ะพี่บอลเล่นไป
พี่พร้อมที่ชาร์จแบตพี่อะลูก
เดี๋ยวขึ้นอีกสักหนึ่งดีกว่า
ขึ้นอีกแล้วมึงเสียงมันไม่สูงกระเทยมันเสียงต่ำ
เนี่ย แป๊บนึง กดตรงไหนวะ
เหมือนเดิมแค่
ก็ไม่รู้ลองได้ปะ ลองได้ปะ ก็ไม่รู้มันคืออะไร
เฮ้ยเอาดิ
รออีวอลขัด setting ไปประมาณ2 ชั่วโมงค่ะอีดอก
ได้แล้ว
เสร็จแล้วปลุก
โอเคได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ5 4 3
หาเพลงนี่ว่า
ไม่เธอเอางี้ทดสอบ
พี่โทรบอกว่าชิงช้าสวรรค์
ความสามารถเดี๋ยวฉันจะเหมือนเล่นกีตาร์มึงยังเล่นได้เลย
นะ
อ่ะชื่อเพลงอะไรเนี่ย
มีเรื่อง
ราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง
โอ้โหเสียงต่ำมาก
คำพูดนับร้อยพัน จึงย้ำเตือนใจไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ไม่รู้คอร์ดละ
มีเธอที่รักข้างในที่ใจ
นะเธอนะ
แม่ได้
ก้าวเดินต่อไป
อ่ะ
จากนี้
เย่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 ไม่กลัว เธอและฉันไป จะมีเคียงกัน
อุ้ยเสียงไม่ถึง
นับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อได้เจอคนที่แสนดีต่อจากนี้
เอ้ยเล่นด้วยได้ไงวะ
โอ้โห มากกว่า เพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ เธอนั้นตลอดไปต่อจากนี้ โอ้โอ้ไป เป็นแบบไม่มีเสียงเหรอโอเค Yeah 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 yeah
มาเลยต่อ กามิกาเซ่มา กามิกาเซ่ได้ไหม
เพลงอะไร
พี่วอลเล่นมาเพลงไหนก็ได้ฮะ
ก็เล่นไปเลย
คืนนี้นอนฝันดีละฉันโอ้จริงทุกคนได้ฟังพี่วอลเล่นพี่วอลเล่นคีย์บอร์ดก็คือฝันดีแน่นอน
แค่เธอคบคนใหม่
ไม่
แค่ไปรักคนอื่น
เอ้ย
เธอบอกฉันเรื่องเพื่อน
พื้น
ถามว่าร้องไห้ทำ
ทำไม
บอกเราไม่เคยเข้ากัน
ฉัน เคยเข้ากัน
อยู่กันก็ไม่เข้าใจ รับได้ใช่ไหมถ้าเราจะจบกัน อย่าทำเหมือนไม่แคร์ แค่นี้ไม่เป็นไร
พี่ยินกลับบ้านกับคุณแม่ละครับ
อยากจะยิ้มมันรับไว้ โดยที่ใจไม่ต้องสั่น ช่วยลองดิ
ขอเพลงแฟนใหม่อ่ะ
ใช่สิก็จะทิ้งกัน
โอ้โห ไม่ได้
ไม่สามารถอีกแล้ว
ขอเพลงพี่เบิร์ดได้ไหม เพลงพี่เบิร์ดเล่นเพลงไหนได้บ้างอ่ะเธอเล่นมาเลยเพลงพี่เบิร์ดเพลงไหนอ่ะ
ได้ ก็เลิกกันแล้ว
โอ้แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ย
ให้มันจบมันร้องว่าไงนะ คนที่แพ้ก็ต้องเลิกตัวเองมา ร้องไงนะลืมเลย
ต้องโทษดาวอ่ะ
เออต้องโทษดาวก็ได้มา
เปิดคอร์ดดีกว่า
โอ้ยอีดอกไม่สามารถอีกแล้ว
ต้องโทษดาวต้องโทษดาว ตำนานฮะตำนานผนังส้มมาละ ซ้อมก่อนซ้อมตำนานผนังส้มหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย อ่ะใครจะแบบว่าจัดงานแต่งแล้วจ้างพี่วอลไปเล่นเปียโนคีย์บอร์ดได้เลยนะ
ความจริงที่ฉัน
อ่ะ
ความ
จริงที่ฉันต้องการเก็บไว้
อ๋อ ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้
เก็บไว้
ไป มันก็
มันทำให้ฉัน
ต้องคอย
ต้องคอย
ห่างเธอ
ห่าง
ไม่กล้ามองไม่จ้องตา
ไม่
คอยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดตาก็ไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย
ไม่ใช่ปะ
บัง
นั้นเพื่อเธอกับฉัน
ทั้งสายลม
อะไรนะลูก
สายลม
และแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน
ฮะ ฮะ
บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว
ข้างนอก อยู่ข้างนอกลูก ไม่มีทางหนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้
ให้
จำไม่อยาก
จำ
ให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉัน
ว่าต้องพูด
ความจริง
ต่อเลยเพลงต่อไปมาเลยพี่วอนเนี่ยเวลาเล่นเมดเล่น่ะพี่จะสอนนะลูกเวลาเล่นเมดเล่อะพอเพลงนึงจบดนตรีต้องมาต่อแล้วนักร้องมันจะ
เออ
run ไปเองเข้าใจไหม
อ่ะ
ไม่ แค่แต่กีตาร์กูเล่นมาเกือบ10 ปี
<laughs> ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้นะ
กีตาร์หนูทำได้นี่เคยให้ทำแล้วไง
แต่เนี้ยต้อง
มาเป็นการฝึก
เพิ่งเล่นอ๋อโอเคโอเค
เออ
วอลคาไปวอลคา แล้วเพลงอ่ะเราร้องเพลงเราผูกคอ ขอเพลงเข้ามาให้คนขอเพลงเข้ามา
ทุกคนพิมพ์ขอเพลงมาได้นะฮะ อุ้ยลูกอม จะมีเพียงเธอ
อุ้ย ยังคงคอย
เพียงแต่เธอ ใช่ปะ โอ้ก็เธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
ไม่ได้เอา
เก่งอ่ะ
ยังคงคอยได้ปะ
ปลอบใจดวงนี
อ่าไหนขอ
้
คอยดีกว่า
ไม่ได้แบบ
อุ้ยฝันลำเอียงพี่วอเล่นได้ แค่ฝันลำเอียง
โหจำไม่ได้ละ เนี่ยนะ
อะไรนะ ได้เดี๋ยวพี่ปลุก พี่พร้อมนอนเหรอ เดี๋ยวซีรีส์มา5 ทุ่มเดี๋ยวปลุกจ้า
อ่ะ
อุ้ยใจสั่งมา
เธอยังคงคิด
ถึงกันบ้างไหม
ในวันที่เรา นั้นไกล
เขาบอกว่าอยากฟังพี่วอบ้างอ่ะพี่วอร้อง
ก็มันไม่ร้องอ่ะอีดอก
อ่ะพี่วอร้อง ไป
ฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไป จะ
หนทาง
รู้ไหมแต่วันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ เฝ้าเพื่อจะสิ้นสุขที่ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันได้หลายภาษาอยู่นะ
อยากให้เธอมาจะรุนน้ำตาให้
Yeah.
มาขอดี
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยัง คงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา
ในคืนที่โหดร้าย
พี่พร้อมขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงได้ปะ
ใจอ่อนล้า
เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เครื่องไหมเนี่ย
แบตหมด
โอ้ย
อ่ะอีกหนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนจะไปส่งเข้านอนครับบอก
อยากฟังเพลงนี้แบบนี้ขอ
แบบจึ้ง
ท่อนฮุกแบบจึง
แบบเรื่องเหรอ
แบบจึ้ง
แบบจึง นี่จ้าวิดีโอ
อ่ะ
ยังไง
ท่อนฮุกเลย5 6 7 8
เพลงอะไร
ยังคงคอย
มันเล่นไปแล้วนะ
ขออีกรอบ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่าเอาไหม <laughs> ฉันคิดถึงเธอ
เฮ้ยเขาบอกว่าอยากฟังใจสั่งมา ใจสั่งมาหน่อย พี่พร้อมร้องเพลงใจสั่งมาได้ไหม
พี่พร้อมอะไรพี่ไหนลูก ของพี่
วันนี้อย่าลืมติดตามนะฮะ EP 3ช่อง 3 5 ทุ่มใช่ไหมพี่พร้อม
ขอยืมก่อนได้ไหม
ยิงแล้ว
อ่ะพี่พร้อมนั่งเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ มาเลย เออมาละ GD มาละ
โอ้ย
GD มาละ
ไปไอ้ดอกมา
พี่พอเงินตกปะ
ผมมันตก
พี่อินกลับกับคุณแม่ไปแล้วครับ
หรือพี่พร้อมจะร้องเพลงอันนี้ฉบับปรับปรุง
อุ้ย พี่ออเป็นไหม ฉบับปรับปรุง
พี่ว่าส่งมาให้หน่อย
พี่วอเล่นเร็ว
ทำไมคืออะไร
เอ้า
อ่ะได้ดิ
ต้องหัดไหม
ได้
ทำไม่ได้เล่นเก่ง
อ๋อแต่มัน <laughs> ก็ไม่ได้ดู เออ แล้วฉันท่องไงD C D E ใช่เพลงนี้ปะ
อืม
เอพี
ไม่ใช่ D E F G เฮ้ย เขาบอกว่าให้ร้องเพลงก็มีแต่นายนะอะไรห้างหน่อยครับ พี่พร้อมเร็ว
ก็มีแต่ห้าเฮ
ไม่ใช่เร็วพี่พร้อม
มันเหยียบตรงไหนมันไม่มีที่เหยียบ
แอร์ดรอปดิ แอร์มาสิ
ด้วย อ่ะไปเล่นเถอะไปนอน
เอา
นอนแล้วง่วงไม่ไหวแล้ว
มาเพลงต่อไปกันเลย